สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพาทำคุกกี้แยม คุกกี้แยมหลากรสชาติแบบนี้ ใครกำลังมองหาของขายปีใหม่คุกกี้ปีใหม่อยู่นะคะ ห้ามพลาดสูตรนี้เลย เป็นสูตรที่ทำง่าย รสชาติอร่อย เปรี้ยวหวานลงตัวมากๆเลยค่ะ อย่าลืมจดบันทึกสูตรและไปทำขนมกันเลย เริ่มแรกนะคะ เราก็จะมาร่อนของแห้งก่อน ก็จะมีแป้งอเนกประสงค์ UFM ตราพัดโบกที่ปุ้ยใช้นะคะ ใส่ลงไปที่กระชอนร่อนนะคะ ตามด้วยแป้งข้าวโพดค่ะ จะยี่ห้อไหนก็ได้ นมผงปุ้ยใช้ยี่ห้อนี้นะ Dairy Rich จะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้เหมือนกันค่ะ เราจะร่อนทั้ง 3 อย่างนี้อย่างน้อย 1 รอบนะคะ การร่อนจะทำให้ส่วนผสมเข้ากับส่วนผสมอื่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ร่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วพักไว้ก่อนค่ะ อันนี้จะเป็นเนยเค็มเย็นนิ่มนะคะ เราจะตีเนยให้กระจายตัวก่อนเป็นอันดับแรก พอตีกระจายตัวเป็นเนื้อครีมแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ให้เราเพิ่มอันนี้ลงไปค่ะ ก็จะมีน้ำตาลทราย ไข่ไก่ค่ะ และก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน ไม่ต้องขึ้นฟูก็ได้ค่ะ แค่พอเข้ากันก็พอ ได้แบบนี้แล้วเทส่วนผสมที่เราร่อนเอาไว้ลงไป และก็ใช้ไม้พายคลุกเคล้าให้เข้ากัน ทำไม่ยากนะคะ แค่พอเข้ากันไม่เห็นเนื้อแป้งก็โอเคแล้วค่ะ เนียนๆแบบนี้ยกไปทำขั้นตอนต่อไปเลย อันนี้เป็นหัวบีบที่ปุ้ยใช้นะคะ 16 mm โคเรีย เราจะใช้หัวบีบเบอร์ไหนก็ได้ นำคุกกี้มาใส่ถุงบีบและหัวบีบแบบนี้ ตั้งมือให้สูงประมาณเกือบ 1 นิ้วนะคะ และบีบลงถาด คุกกี้จะกระจายไปข้างๆเอง บีบได้ดอกที่ต้องการแล้วบิดมือค่ะ ให้เนื้อคุกกี้ขาดออกจากกันนะ จะบีบดอกเล็กหรือดอกใหญ่แล้วแต่เรานะคะ หลังจากนั้นใช้ช้อนกดตรงกลางค่ะ ให้เป็นหลุมแบบนี้ ปุ้ยจะให้ดูยี่ห้อแยมที่ใช้นะคะ เป็นของเบสฟู้ดนะ ปุ้ยจะบีบแยมลงไปนะคะ นอกจากแยมสตรอเบอรี่แล้วสามารถใช้รสชาติอื่นได้ เสร็จแล้วยกไปเข้าเตาอบค่ะ อบที่อุณหภูมิ 150 องศา ไฟบนล่างเปิดพัดลม เป็นเวลา 25-30 นาที ปุ้ยอบไปประมาณ 25 นาทีนะคะ แล้วก็มาพักให้เย็นแบบนี้ หลังจากเย็นสนิทเรียบร้อยแล้ว ก็จะเอามาใส่กล่องค่ะ แนะนำเป็นกล่องภาชนะกันลมนะคะ จะเก็บได้ 14 วัน ในตู้เย็น 1 เดือน ถ้าเป็นกล่องแบบนี้ไม่แนะนำให้ส่งไปรษณีย์นะคะ ถ้าจะส่งนะคะ ให้ใส่ซองแบบนี้ค่ะ จะช่วยทำให้คุกกี้ไม่แตก เดี๋ยวปุ้ยมีรายละเอียดซองกับกล่องให้ใต้คลิปนะคะ กดคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ดูยังไงว่าคุกกี้อบได้ที่แล้วลองพลิกดูที่ก้นนะคะ ก้นของเขาต้องเป็นสีน้ำตาลออกเข้มนิดนึงนะ แล้วก็ขอบๆก็เป็นออกสีน้ำตาลแบบนี้ค่ะ ถ้าอบไม่ได้ที่นะคะ เขาก็จะนิ่มไม่กรอบนะ หรือว่าเก็บเอาไว้ได้ไม่นาน กรอบได้ไม่นาน เนื้อคุกกี้จะออกคล้ายๆ shortbread นะคะ ไม่กรอบขนาดนั้นออกกรอบร่วนๆ กินกับแยมเปรี้ยวหวานลงตัวค่ะ ไปค่ะ เราไปดูต้นทุนกัน คุกกี้แยมนะคะ 1 สูตร 65 บาท 1 ชิ้นเนี่ยอยู่ที่ 4.3 บาท ปุ๊ยทำ1สูตรบีบได้ 15 ชิ้นนะ 1 สูตรอาจจะได้มากกว่า 15 ชิ้นอยู่ที่ว่าเราจะบีบดอกเล็กหรือดอกใหญ่นะคะคำแนะนำสุดท้ายของปุ๊ยนะคะ ก็คือถ้าเราบีบเป็นดอกเล็กนะ เราจะต้องปรับเวลาในการอบด้วย ให้ดูสีคุกกี้เป็นหลักด้วยยังไงนะคะปุ๊ยก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับคุกกี้แยมสตรอเบอรี่สูตรนี้ แล้วกลับมาเจอกับปุ๊ยในคลิปหน้าปุ๊ยจะเอาคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ